ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่52ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ท้าวทัตรัตปกครองทิศตะวันออกเป็นอธิบดีของพวกคนทันท้าววิรุฬหกปกครองทิศใต้เป็นอธิบดีของพวกกุมภัณฑ์ท้าววิรูปักษ์ปกครองของทิศตะวันตกเป็นอธิบดีของพวกนาคท้าวกุเวนเป็นใหญ่ในทิศเหนือท้าวจตุมหาราชมีแสงสว่างรุ่งเรืองส่องไปโดยรอบทั่วทั้งทิศเป็นมหาราชผู้มียศแม้บุตรก็มีจำนวนมากต่างมีพลังมากมีชื่อว่าอินมีฤทธิ์มีอานุภาพมีผิวพรรณงดงามมียศต่างมีความยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลายอนึ่งเหล่านาคที่อยู่ในสชื่ออนาภสะในกรุงเวสลีและที่อื่นเหล่าครุฑผู้เป็นทิพย์มีในตา บริสุทธิ์พวกอสุรอาศัยในสมุทรและพยามารก็มาด้วย ในเวลานั้นเทพ10หมู่คืออโปปฐวีเตโชวโยวรุณวารุณโสมยสเมตตาและกรุณาเป็นผู้มียศก็มาด้วยเทพ10หมู่เหล่านี้แบ่งเป็น10พวกรวมทั้งหมู่เทวดา10เหล่าแบ่งงอเป็น10พวกทั้งหมดล้วนมีผิวพรรณต่างๆกันมีฤทธิ์มีอานุภาพมีผิวพรรณงดงามมียศต่างมีความยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลายมาตามกำหนดชื่อหมู่เทพและเทพเหล่าอื่นผู้มีผิวพรรณและชื่อเช่นนั้นก็มาพร้อมกันด้วยคิดว่าพวกเราจะพบพระนาคผู้ไม่มีการเกิดอีกต่อไปไม่มีกิเลสดุจตะปู ก้าวข้ามโอคะคือกิเลสได้แล้วไม่มาอาสวะพ้นโอคะได้แล้วล่วงพ้นธรรมฝ่ายต่ำดุจดวงอาทิตย์พ้นจากเมฆ สุพรหมและปรมัตถพรหมผู้เป็นบุตรของพระพุทธเจ้าผู้มีฤทธิ์ก็มาด้วย และเมื่อเสนามารมาถึงพระศาสดาได้ตรัสบอกกับเทพทั้งหมดเหล่านั้นพร้อมทั้งพระอินทร์และพระพรหมผู้ประชุมกันอยู่ว่าท่านจงดูความโง่เขลาของกันหมานพยามารได้ส่งไปในที่ประชุมใหญ่ของเหล่าเทพพร้อมกำชับว่าพวกท่านจงไปจับหมู่เทพผูกไว้ด้วยราคะล้อมไว้ทุกด้านอย่าปล่อยให้ผู้ใดหลุดพ้นไปได้ แล้วก็เอาฝ่ามือตบแผ่นดินทำเสียงน่ากลัวเหมือนฝนตก ฟ้า แลบร้องคำรามอยู่แต่พยามารก็ไม่อาจทำให้ใครตกอยู่ในอำนาจได้จึงเกรี้ยวโกรธกลับไป พระศาสดาผู้มีจักษุทรงทราบเหตุนั้นทั้งหมดทรงกำหนดได้แล้วจึงตรัสเรียกพระสาวกผู้ยินดีในพระศาสนามาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเสนามารมุ่งมากันแล้ว พวกเธอจงรู้จักเขาภิกษุเหล่านั้นทูลสนองพระดำรัสของพระพุทธเจ้าแล้วพากันทำความเพียรมารและเสนามารหลีกไปจากเหล่าภิกษุผู้ปราศจากราคะไม่อาจแม้ทำขนของภิกษุเหล่านั้นให้ไหวพยามารกล่าวสรรเสริญว่าหมู่พระสาวกพระพุทธเจ้าชนะสงครามแล้วทั้งสิ้นล่วงพ้นความกลัวได้แล้ว มียศปรากฏในหมู่ชน บันเทิงอยู่กับพระอริยเจ้าในพระศาสนาของพระทศพลซึ่งเมื่อจบพระธรรมเทศนานี้แล้วเหล่าเทวดาทั้งหลายได้บรรลุมรรคผลมากมาย ต่อมาเมื่อพระพุทธบิดาได้นิพพานแล้วพระนางมหาประชาบดีมีพระทัยน้อมไปในการบรรพชา จึงได้เสด็จไปเฝ้าพระบรมศาสดาอย่างนิโครธาราม ในกรุงกบิลพัสสักกชนบทแล้วกราบทูลว่าขอประทานวโรกาสให้สตรีพึงได้ออกจากเรือนเพื่อบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตทรงประกาศแล้วเถิดพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงไม่ประทานอนุญาตแม้พระนางจะทูลอ้อนวอนขอถึง3 ครั้งก็ไม่สมพระประสงค์ทำให้ทรง น้อยพระทัยเป็นอันมาก ยังให้เป็นทุกข์มีพระพักตร์นองด้วยน้ำพระเนตร จากนั้นก็ถวายบังคมกระทำประทักษิณแล้วเสด็จกลับพระราชนิเวศ ครั้นพระบรมศาสดาเสด็จกลับไปประทับยังกุตาคารศาลาในป่ามหาวันกรุงเวสลีพระนางมหาประชาบดีพร้อมด้วยสากิยานีหรือผู้หญิงในศากยวงศ์ทั้ง500คนที่ยินดีในการบรรพชาพากันพร้อมใจปลงพระกสาวทรงภูษาย้อมฝาด จากนั้นก็เสด็จจากกรุงกบิลพัสเดินทางไปยังกรุงเวสาลีเมื่อถึงกุตาคารศาลาในป่ามหาวันตอนนั้นพระนางมหาประชาบดีมีพระบาททั้งสองพองบวมพระวรกายเกลือกกลั้วด้วยธุลี ดินเป็นทุกข์เสียพระทัยพระพักตร์นองด้วยน้ำพระเนตรประทับยืนกันแสงอยู่ที่ซุ้มประตูกุตาคารศาลาจากนั้นพระอานนท์เดินออกมาจากกุตาคารศาลา เห็นพระนางมหาประชาบดีประทับยืนกันแสงอยู่จึงเข้าไปไต่ถามแล้วนำความเข้าไปกราบทูลพระบรมศาสดาขอประทานบรรพชาอุปสมบทให้แก่พระนางมหาประชาบดี พระบรมศาสดาทรงไม่ประทานอนุญาตพระองค์ตรัสว่าสตรีไม่สมควรบวชในธรรมวินัยที่พระตถาคตได้ประกาศแล้วทรงให้เหตุผลว่าสตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยใดธรรมวินัยนั้นพรหมจรรย์นั้นจะตั้งอยู่ได้ไม่นานเปรียบเหมือนเพลี้ย ที่ ลงไปในไร่อ้อยที่สมบูรณ์ไร่อ้อยนั้นจะไม่สามารถตั้งอยู่ได้นานพระอานนท์จึงทูลถามว่าก็หากสตรีออกจากเรือนเพื่อมาบวชในพระธรรมวินัยนี้แล้วอาจที่จะทำให้แจ้งยังอริยมรรคอริยผลได้หรือไม่พระบรมศาสดาตรัสว่าอาจทำให้แจ้งได้